ดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family ย่างมื้อที่สองเนาะ
ย่างไฟเป็นมือที่สอง
จ้า ย่างไป
เนื่องจากว่าปีนเผาแต่ข้าวนั่นละ
ย่างบ่ทัน ย่างบ่ทันได้ปานใดมัน ตวดตวดอยู่เนาะมันยังเก็บอยู่ก็เลยไปใส่บ่ได้
มันก็ถือย่างขึ้นกันนะถือค้อนดื้อ <laughs> ดื้อร้ายได้ย่างนะก็ได้ตายเลยไม่แม่บอยู่ อาการเป็นจังไดบอก แฟนคลับมึง
อาการก็
เป็นจะได้กี้บอกให้เป็นจะเศร้าไปนะ
เจ็บ <laughs> เจ็บคิงพี่น้องเจ็บคิงเจ็บตามคอตามเส้น
ปวดตามคอปวดกระดูกกระเดี่ยวเพราะว่าล่
เจ็บ ตามเส้นตาม
มยางแห้ง ล่มลงใส่พื้นกระเบื้องเนาะ มื่นน้ำว่าซั่นเด้ ก็เลยผู้เฒ่าเพิ่นว่าย่างว่ามันสิไข้ขึ้นมาซั่นเนี่ย นะนั่งอยู่ทั้งสาบทั้งข้างล่างก็จะเป็นไฟ
ไฟ
ข้างล่างจะดังเป็นไฟดังทานใส่ ถ้าเก่าเพิ่นว่าเอาขี้หมาแล้วย่างจังสิเศร้า ขี่บักกะปี้กันบ่นะ เอาขี่บักนั้นบ่นะ <laughs> เกี่ยวว่าหากแตก <laughs> เอาย่างมือที่สองเนาะได้ใบนาดแน่ได้ใบหวานสาวลงแน่เอามาปูพื้น ดังไฟใส่ข้างล่างเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแต่เก่าเนาะเป็นการ อย่างก็ละคลายกล้ามเนื้อ ละลายเลือดละลายลมแต่เพราะว่าการล้มฟกซ้ำดำเขียวเนี่ยเลือดลมเดินบ่สะดวก ก็ต้องมีสมุนไพร คันจะให้ดีก็ต้องมีให้คันครบเครื่องว่าแต่ก็มี ใบหวานไฟใบเป้า ใบนาด ขี้ไม้แห้ง ไข่ไก่ใบมะขามอ่อนสารพัดใบละที่เอามาใส่นี่ที่บอกว่าเป็นยาสมุนไพร คลายเส้นคลายเอ็นนั่นแหละเอามาแล้วก็ให้ไอห้อนจากไฟนี่ ทานสมุนไพรขึ้นมา เมื่อสมุนไพรถือไอห้อนถือความห้อนก็จะปล่อยตัวยาออกมา เฮาก็มาห่มเอาความห้อนนี่คล้ายๆกับอบสมุนไพรแหละแต่ว่าอันนี้เอิ้นว่าย่าง มือที่สองแล้วเรียกแก้วย่าง เอาว่าไปเป็นอาการ
ย่าง
มือแรกย่างเซย มันบ่ทันเก็บที่มาเก็บมือที่สอง
เก็บมือที่สองพี่น้องเก็บแห้งเก็บไปเบิดลุกก็บ่ได้ ก็เลยทำการย่าง <laughs> นี่ ย่างที่ใกล้ๆแน่สนอก
ส่วนใบอันนี้ เอื้นว่าหวานเนี่ยก็
อันมันคลายเส้น
หวานค่ายเส้นหัวคล้ายๆกับ ขี้มินแต่บ่แมน เอาใบเขามาล่นไฟ ให้มันยุบๆฮ้อนๆแล้วก็เอามาประคบตรงบริเวณที่เคล็ดคัดยอกเนาะ เอา
มัน
ซาใจแก้วใส่มากกับบอกว่า คอที่มันบวมๆก็ยุบลงไปเนาะ แต่ก็มันสิบวมนี่ พอเผาไฟให้มันยุบแล้วก็เอาพัน รอบๆให้ไอฮ้อนมันออก มันสิคล้ายๆกับหวานส้นแต่ว่าอันนี้มันสิบ่มียางเหนียวคือหวานส้น
ยาง
แต่มันสิกลิ่นหอมอ่อนๆ หอมเย็นๆ เอิ้นว่าหวานคลายเส้นว่าซั่นพอปลูกไว้รอบบ้านอยู่เนาะย่ำเจ้าของเก็บย่ำเจ้าของเป็นมากก็ได้ใส่จังซี่บ่ว่าจะเป็น หวานไฟหรือต้นไผ่อยู่นี่บ่มีบ่ หวานไฟบ่ได้ปลูก
มีแต่หวานไฟเขาไปขายและหวานไฟใจดำ
หวาน ไฟ หวานสาวหลง ใบนาด <coughs> ใบเป้า ใบย่อใบคูณ
มาอย่างใบคุณ
<laughs> สิขึ้นบ้านใหม่บ่ใบย่อกับใบคูณ
กล้องนั่นมันถือห้อนน่ะนะ ไปไว้ข้างอื่นนั่นน่ะ
เป็นอย่างตัวนี้แม่น ในการรักษาแบบพื้นบ้านโบราณเนาะย่างว่าซั่นเนี่ย ลดลงตกต้นไม้ควายส้นมื้อนี้ได้ย่างเบิดพี่น้อง ถือผัวเตะถือเมียเตะมื้อนี้ได้ย่างเบิด เพื่อ ไล่เลือดไล่ลมในร่างกายให้มันเดินสะดวกเพราะว่าบางเทื่อฟกช้ำดำเขียวการเดินของเลือดของลมบ่สะดวกสินะ ถ้าจะให้ดีต้องเสริมด้วยน้ำสมุนไพรน้ำฮ้อนว่าซั่น อันนี้ยายแก้วต้มหวานเลือด บางเทื่ออาจจะมีเลือดคั่งเลือดยังกินน้ำฮ้อน หวานเลือดเพื่อละลายลิ่มเลือดให้เลือดลมเดินสะดวก ใช้หน้าตาหวานเลือดไปจังไดล่ะ อันใบแหล่ๆนะพี่น้องก็ที่ว่าก็คือต้นกาบหอยแครงนั่นละแต่ว่าเป็นกาบหอยแครงใหญ่ ที่จริงมันก็แก้ไขมันละแต่ว่าใจแก้วว่ามันเป็นยาเลือดนะอาจจะยาเลือดแท้เนี่ยมันต้องฟางเนาะฟางแดง หูเรื่องอยู่บ่ฟังสลออยู่หั่น อ่ะหูเรื่องอยู่บ่บักเหลี่ยม บ่มีหยังดอกนี่อยากแต่ขนมเลย เอา โอ้ อ่ะกินน้ำฮ้อนลาพี่ลาน้องครับบัดนี้ ย่างพี่น้องย่างการรักษา อาการฟกช้ำดำเขียวแบบภูมิปัญญาพื้นบ้าน ย่างเอะอะย่างบ้านเฮา หมอบอกว่าอย่าย่างได้บางย่างก็มันถือฮ้อนบ่ได้การเก็บการป่วยแต่บ้านเฮาก็บ่เกี่ยวย่างอย่างเดียว
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ขึ้นนะให้มันบ่เห็นหน้า ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามยายแก้ว Family ในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
เศร้าพุ่นละจังสิพาเลาะ
ย่างยังบ่ถนัดปานใดมันอยากเส้นมันอยากตวดตวดอยู่
อ่ะยังเส้นตึงอยู่เถอะยังตึงยังเข่งอยู่
เส้นยังตึงอยู่นี่
อีกจักมือสองมือพุ่นละย่างก็ได้ จังสิไปได้มาได้